ก็รู้สึกขอบคุณทาง Watsons มากๆเลยนะครับผมที่ได้มีโอกาสได้ให้พวกเราสองคนมาร้องเพลงในวันนี้ แล้วก็ได้กลับมาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาเจอกับแฟนๆทุกๆคนตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ
นี่ออฟโรดค่ะ ยาวๆยาวๆอ่ะเราวงกันเลยไหม โอเค สุดยอด ต่อไปพี่ต้าอู่บ้าง พี่ต้าอู่บ้าง รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ขอบคุณนะครับทาง Watsons นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆขึ้นมานะครับให้ทุกคนได้มาเจอกันทั้งแฟนคลับแล้วก็ผม แล้วก็ให้ทุกคนได้ช็อปและได้ใช้ด้วย
นี่
ก็มาแบ่งปันความสุขกันแบบนี้ ครั้งต่อไปก็อยากจะเจอกันเรื่อยๆอีกวันนี้สนุกไหมครับ
เอาอีกไหม คราวหน้าอยากให้ไปอีกไหม ต้องมาช็อปที่ไหน
ฝากงาน
ขอเป็นบทกลอนค่ะ ขอบคุณผู้บริหารพี่เป็นบทกลอน เดี๋ยวนะแป๊บนึง จังหวะพอบอกว่าขอเป็นบทกลอนปุ๊บ ออฟโรดหันไปอย่างเงี้ย
เตรียมน้ำหวานด้วยสมองเริ่มหวานแล้ว มาวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะบอก
เออ
ตึกตึกตึก
คุณไม่ตายใหม่ดิฉันชอบคุณไม่ตายใหม่
เพราะผมชอบช็อปใช้อย่างหนักหนา
เออ
ตึงตึงตึง
และวันนี้ผมได้บัตร Watsons มา
เออ
ตึงตึงตึง
ใช้ได้ทุกสาขาทุกที่ดีจังเลย
เออ ชอบความมีตึงตึงตอนจบ
แถมยังได้เจอศิลปินที่ผมรัก ดีใจนักเจอเขาทั้งสองดีใจจังเลย แต่อยากจะบอกว่าเรา
เออ ชั้นไหนเลย
น่ารักจังเลย
เออน่ารักจังเลย
ไปต่อไปต่อ เอาให้จบ เอาจบให้ลง น่ารักจังเลย
เอาไว้เจอครั้งต่อไปสวัสดี